มื้อนี้พามาเฮ็ดน้ำพริกนรกตาแดงเลยจ้ะ หมูสับ รับรอง สุดยอด กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ต้องกินจ้ะ เผ็ดอีหลีจ้ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยเด้อจ้ะ หอมหัวใหญ่ใส่หมูสับจ้ะ ร้อนเต็มที่เลย อันนี้เป็นหอมเจียว บ่แม่นหอมเจียว เป็นหอมที่ผัดเอาไว้จ้ะ กับกระเทียม เพราะว่าสิผัดสองครั้งจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมจ้ะ ใส่ไปเลย เฮ็ดน้ำพริกอยู่ข้างนอกบ้านจ้ะ เพิ่มเติมเลยจ้ะ หอมกระเทียมมันสิใส่ไปแล้ว สิผัดเทื่อเดียวเลยจ้ะ เบิ่งไปแล้วมันก็บ่หลายหยังปานใด โอเคจ้ะ แบบฉบับเราเองนั่นแหละ มีบ่คือไผล่ะ ไผก็บ่ได้มาคือเฮาดอก โอเคจ้ะ โอเค เปิดไฟ ตอนนี้เราก็สิใส่หมูที่เรารวนไว้เลยเด้อจ้ะ เกลือจ้ะ ชูรสจ้ะ รสดีช้อนหนึ่งจ้ะ ใส่เข้าไป เพราะว่าน้ำพริกอันนี้เฮาสิบ่หวานนะจ้ะ น้ำมะขามเปียกจ้ะ กากก็ใส่ไปเลย บ่มีปัญหา ถ้ามันมีเม็ดก็ค่อยเขี่ยมันออก 5 ช้อนเลยจ้ะ โอเค พริกค่อยลงทีหลังเลยจ้ะ เอากะปิลงคั่วข้างๆ หน่อยหนึ่งจ้ะ ฮะ พริกก็ใส่ไปแล้ว มันสิคุเล่เนาะ กลัวมาก ผู้ใดกินได้ก็ถือว่าเก่ง โอ้ย กินฉันยังย้านเลย พริกอันนี้เป็นพริกจินดาด้วยจ้ะ จะไปเมืองไทยคั่วเองตำเอง บ่เผ็ดให้มันฮู้ไปเป็นหยัง โอ้ย โอ้ย ใบมะกรูด ที่จริงบ่จำเป็นต้องใส่ดอกจ้ะ พอดีก็ไปเด็ดออกจากต้นมัน เสียดาย ใส่มันไป ไม่ผิดกติกา เพราะว่าเป็นใบมะกรูดอ่อนด้วย ก็สิใส่น้ำมะขามเปียกลงไปอีกจักหน่อยเด้อจ้ะ อีกสักช้อนหนึ่งจ้ะ มาเฮ็ดน้ำพริกอันนี้ เฮาบ่เคยเอากากมันถิ่มเด้ โอเคจ้ะ อีกจักหน่อย แต่ว่าเรื่องความเผ็ดเนี่ย บอกไว้เลย สุดยอดอีหลี ตอนแรกว่าสิเอาหอมเจียว อันนี้เนาะ สิไว้เฮ็ดน้ำพริกนรก หอมมันหน่อย เฮาก็สิใส่ไปเลยจ้ะ เนี่ย ใส่ไปเลย ม้วนหนึ่ง เอาอันนี้ไปด้วย โอเค อ่ะ สุดยอดเลยเด้อจ้ะ เป็นอันที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ น้ำพริกนรกตาแดงหมูสับของเรา ตามปกติกะบ่ได้เฮ็ดดอกจ้ะ มีคนสั่ง เขาเคยกินแบบนี้ เขาก็สั่งแบบนี้ เฮาก็เฮ็ดให้เขา โอ้ย หุงข้าวเด้อ ฮ้อนๆ โอ้ย แต่ข่อยคือสิบ่ไหวดอก เผ็ดโพด โอเคเลยจ้ะ ตอนแรกได้ยินมันหาวดีๆ เด้ เพราะมันได้กินพริกที่เฮาผัดนี่ มันซอบลง สงสัยมันสิด่าเฮาพร้อม โอเคจ้ะ สงสัยก็สิซิมบ่ไหวดอก ซิมอีกก่อน แซ่บอีหลีจ้ะ แต่เฮาสิบ่เฮ็ดเค็ม เฮาสิเฮ็ดจืดไว้ จืดไว้ก่อน เพราะว่าผู้ใดชอบมักเค็ม ก็กินข้าวก็หยอดน้ำปลาลงไปพอดีเลย อร่อยมากเลยจ้ะ โอเคจ้ะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า มื้ออื่นก็สิเฮ็ดน้ำพริกนรกปลาป่นจ้ะ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อย อันนี้ก็เอาไปไว้ เดี๋ยวให้มันเย็น เฮาจั่งสิตักชั่งกิโลให้เขาเนาะ โอเค เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า นี่เฮ็ดข้างนอก ถ้าเฮ็ดในบ้านนี่ตายอีหลีเด้อนี่ สวัสดีจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ย คนเฮ็ดนี่ออกฮ้อนเลยจ้ะ